หวัดดีพี่น้อง เอา เป็นจั่งใดพี่น้อง เทศกาลสงกรานต์กับมื้อนี้ก็วันที่ 15 แล้วพี่น้องเนาะ มื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะ บางหม่องก็เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง แต่ว่าบางหม่องก็ยังเล่นอยู่ดอกพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นจั่งใดพี่น้อง บัดนี้ลูกหลานซุมกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองพี่น้อง โดยเฉพาะคนที่เฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทยแม่พี่น้อง <laughs> มื้อไปกับมื้อมานี่ต่างกันบ่พี่น้องว่าเอา ต่างกันเด้พี่น้อง ต่างกันหลายนะ มื้อไปกับมื้อมาต่างกันตั๊วพี่น้อง มื้อเพิ่นกลับไปฮอดบ้านใหม่ๆ พี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นเฮ็ดคือๆ ดอก <laughs> เฮ็ดคือนะ เพิ่นสิซื้อเสื้อผ้าใหม่ ไปฝากพ่อฝากแม่ ไปฮอดก็พากัน บางคนก็เอาเงินใส่ขันห้าพุ้นล่ะพี่น้องเนาะ พากันเอาให้พ่อให้แม่ โอ้ย พ่อแม่เพิ่นน่ะย้องดีหลายนะ ดีคักบักหล้าบักคำ อีหล้าอีนาง <laughs> แต่ว่ามื้อสิมาพี่น้องนะ มื้อสิมาขอคืนหลายกว่าเก่า <laughs> มื้อสิมาขอคืนหลายกว่าเก่า เพราะว่ามันหมดแล้วเด้เนาะ นะ มันหมดแล้ว มันต่างกันเนาะ มื้อสิไป มื้อไปกับมื้อมาพี่น้องนะ บางคนก็ถ่ายเอาลงเฟซโพสต์ <laughs> โพสต์รูปโพสต์นั่นโพสต์นี่นะ แต่ก็ มันก็บ่แม่นสร้างภาพดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะ มันก็ให้อีหลีนั่นแหละ ผู้เพิ่นให้ก็ได้ แต่ว่ายามมันหมดมันก็ต้องเฮ็ดจั่งใด มันบ่มีเงินเติมน้ำมันเด้ แม่นบ่ล่ะ <laughs> คือสิให้ขายข้าวติแม่นบ่ คันพ่อแม่บ่มีข้าวให้ขายก็สิขอคืนตั๊วเนาะ ก็แบ่งจักหน่อยแม่นบ่ล่ะ นะ <laughs> ก็ผู้เฒ่าก็อย่าไปคิดหยังหลายนะ ถือแต่ว่าปีหนึ่งลูกเต้าลูกหลานไปเล่นไปยามเนาะ ได้เห็นหน้าเห็นตา ได้ม่วนได้ยินนะ บางคนก็บ่อยากให้ลูกเขาไปหาพุ้นล่ะ <laughs> คิดฮอดก็โทรศัพท์เอา นะ คันกลับไปแล้วมันเปลืองหลาย บ่นอนเฮือนจักเทื่อก็มี นะ ปานนั้นว่าไปหาพ่อหาแม่นะ พอไปฮอดแล้วนอนเฮือนก็บ่นอน พุ้นน่ะแล่นไปอยู่นำหมู่พุ้น <laughs> โอ้ เนาะ เอ้า เว้ายากพี่น้องนะ เว้ายากกับคนสมัยใหม่เขา มันบ่คือคนสมัยก่อนพี่น้องนะ ที่ว่ามันบ่คือกันก็เพราะว่าคนสมัยก่อนมันบ่ค่อยได้ออกจากบ้านจากเมืองแบบนี้พี่น้อง มันอยู่นำกัน มันตุ้มโฮมอยู่นำกัน เทศกาลสงกรานต์ก็มีการ คือการกินในครอบครัว การเล่น การม่วนสนุกสนานในชุมชนซื่อๆ พี่น้อง มันบ่แปลกไปแปลกๆ แบบนี้นะ ทุกมื้อนี้นี่ โอ้ย มันบ่อยู่บ้านพี่น้องนะ ตื่นขึ้นมาได้รถไปเลยนะ จักไปไส <laughs> บางเทื่อก็พุ้นละมื้อรุ่นพุ้นน่ะ เช้ามื้อรุ่นพุ้นจั่งโผล่มา นี่คือการเล่นสงกรานต์ของคนสมัยใหม่พี่น้อง บางคนก็เปิดเพลงแต่ซอดแจ้งนะ ซึ่งมันต่างเด้ ต่างกับสมัยก่อน สมัยก่อนนี่เล่นอย่างไรก็ฮอดค่ำพี่น้อง ฮอดค่ำแล้วก็แล้วไป เปิดเพลงอย่างไรก็ฮอด 2 ทุ่มก็เงียบหายไป พักผ่อน บ่ไปเล่นแบบสนิทที่ <laughs> หมดมื้อหมดคืนแบบคือยังซุมื้อนี้พี่น้องนะ บางพื้นที่นี่เอาอีหลีนะพี่น้องนะ เพราะว่าเป็นหยังวะติพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้มันฮ้อน นะ เล่นคักๆ แล้วมานอนเด้บัดนี้ นอนพุ้นน่ะ บักตื่นขึ้นเที่ยงนะ เที่ยงหรือว่าบ่ายโมง <laughs> กินข้าวกินน้ำ พอ 4 โมงแลง เอาเริ่มออกเล่นละบัดเนี่ย มันเป็นแบบนั้นพี่น้อง คนซุมื้อนี้นะ เล่นสงกรานต์เนี่ยเล่นช่วงหัวค่ำนะ เอาจะซอดแจ้งก็มีเด้อ เพราะว่าตอนเช้ามันฮ้อน นะ มันก็น่าเห็นใจเขาอยู่พี่น้องนะ <laughs> ซึ่งเฮามันก็หมดเวลาเล่นแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเฒ่าแล้วนะ อย่างหลายก็กินนิดๆ หน่อยๆ ส่ำนั้นก็พอ ก็มันเกิดวัยม่วนแล้วบ่ซื่อพี่น้อง มันเกิดวัยม่วนนะ ก็อยากเตือนจักหน่อยเนาะ ผู้กลับไปบ้านไปซอง เวลากลับมาก็ให้ระมัดระวังแหน่เด้อ นำการเดินทางนะ ก็เก็บมาไว้แหน่ ไว้ถ้าใช้มาซื้อกินตอนทำงานเนาะ แม่นบ่ <laughs> โอ้ อีกหลายเด้อ เสียเงินเดือนสิออกนะ นะ ก็เป็นห่วงกันพี่น้อง เป็นห่วงกันนะ การไปเล่นไปเที่ยวก็หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนก็ม่วนพี่น้องนะ ในกรุงเทพฯ เขาเจ้าก็ยังเล่นอยู่พี่น้องนะ ตามห้างตามถนนต่างๆ พี่น้องนะ มันยังเล่นยังม่วนยังสนุกสนานกันอยู่พี่น้อง นะ เนี่ยมันมีคนเป็นบ่ เป็นคือจั่งไทบ้านผมบ่ เป็นบ่ คนอยู่นำบางคนเนี่ย ผู้อยู่นำพ่อนำแม่อยู่ตลอดเนี่ยพี่น้องนะ หาเลี้ยงหาสู่กันกินอยู่ตลอดตลอดเนี่ย ส่วนหลายสิถืกมองข้ามก็ช่วงเทศกาลนี่ล่ะนะ <laughs> อีหลีนะ ที่ถืกมองข้าม ที่ถืกผู้เฒ่าผู้หยังมองข้ามก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่ล่ะ เพิ่นสิไปว่าดีพุ้นเด้ ว่าดีซุมมาจากกรุงเทพฯ <laughs> มาจากทางไกล ทางอื่นทางไกล เพราะว่าคนพวกนั้นมีเงินมีทองเด้ ใส่ขันดอกหมอกดอกไม้ให้ <laughs> นะ ส่ำคนอยู่นำน่ะโว้ย แต่หาเลี้ยงก็มันก็บ่แฮงแล้วเนาะ แม่นบ่ สิเอาเงินมาใส่ขันดอกไม้ให้ แม่นบ่คั่น แต่ดูแลกันเลี้ยงดูปูเสื่อกันทุกมื้อทุกมื้อมันก็ดีแล้ว แม่นบ่คั่น <laughs> นั่นล่ะพี่น้องนะ บางเทื่อคนเฮาก็มองแต่ฉากหน้านะ ฉากหลังบ่เบิ่ง แม่นบ่ล่ะ บางเทื่อผู้อยู่นำมันก็น้อยใจอยู่เด้เนาะ ผู้เฒ่า คันมีผู้เฒ่าได้มีโอกาสเข้ามาเบิ่งก็พิจารณาใหม่เด้อบัดนี้เด้อ นะ ก็ให้ความสำคัญกับเพิ่นแหน่ กับคนที่อยู่นำก็ได้ แม่นบ่ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิบ่ได้มีเงินมีทองใส่ขันห้าขันหยังให้ก็ ที่ผ่านๆ มาเพิ่นอยู่นำกันมาเพิ่นก็ซื้อสู่อยากสู่กิน เฮ็ดนึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดหาอยากหาสู่กินอยู่ตลอดอยู่ดอกเว้ยเฮ้อ แม่นบ่คั่น คนอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยกลับไปปีละเทื่อหนึ่ง <laughs> อย่าจะย้องว่าเพิ่นดีคักหลาย <laughs> เดี๋ยวคนอยู่นำเพิ่นจะบ่นึ่งข้าวสู่กินเด้อนะ <laughs> เอา ก็เว้าเล่นไปซื่อล่ะพี่น้องเนาะ บางเทื่อมันมี <laughs> นะ บางเทื่อมันมีพี่น้อง บางเทื่อมันมีนะ บางบ้านนะ บางบ้านบางครอบครัวก็อาจจะมีอยู่พี่น้องนะ ซึ่งเศรษฐกิจ มันก็คือเฮาเห็นนี่ล่ะพี่น้องนะ ทุกมื้อนี้ มันก็บ่ได้ม่วนนั่นดอกพี่น้อง เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็คือเฮาเบิ่งนี่แหละนะ ค้าขายหงายมือหยังก็บ่พอสิร่ำสิรวย บ่พอสิมีเงินนั่นไปม่วนไปยินปานนั้นดอกพี่น้อง เพราะว่าคันเฮาสิเอาไปเล่นไปใช้ไปกินในช่วงเทศกาลหมดหลาย มันก็ เฮาก็ต้องดำเนินชีวิตเฮาต่อพี่น้อง แม่นบ่ หลังจากนั้นเฮาสิลำบาก นะ ก็กินให้พอประมาณเนาะ กินพอประมาณนะ ทุกหม่องทุกบ่อนก็สนุกสนานพี่น้อง สิห้ามว่าอย่าไปกิน แล้วไปกินหลายๆ แต่มันห้ามก็บ่ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันปีละเทื่อสองเทื่อพี่น้อง ก็มีเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลปีใหม่นะ แต่ว่าตอนนี้แถวในเมืองเงียบพี่น้องนะ เงียบอีหลี เพราะว่าคนกลับต่างจังหวัดหลายนะ นั่นก็แสดงว่าคน <laughs> ที่เข้ามาเฮ็ดงานในกรุงเทพฯนี่หลายกว่าคนอยู่ในพื้นที่อีกพี่น้อง สังเกตยามนี่ล่ะ สังเกตยามเทศกาลนี่แหละพี่น้องนะ เฮาสิรู้จักเลยว่าคนในพื้นที่เนี่ยมันสิบ่มีหลายต่อคนต่างจังหวัด เพราะว่าคนต่างจังหวัดขนาดบ่กลับหมดเด้เนี่ยพี่น้องนะ บางส่วนก็บ่กลับ คันคนต่างจังหวัดกลับหมดนี่พี่น้องนะ ผมมาในกรุงเทพฯนี่มิดเลยล่ะ เงียบเลยล่ะ อีหลีนะ หรือว่าตามเมืองต่างๆเนี่ยสิเงียบเลย นี่ขนาดแถวผมอยู่นี่ยังเงียบพี่น้องนะ ขนาดบ่แม่นในเมืองกรุงเทพฯเด้เนี่ยนะ แถวอยุธยานี่พี่น้องนะ เงียบมิดพี่น้องนะ มิดอีหลีนะ ตามถนนหนทาง เวลาเพิ่นจัดเพิ่นก็จัดอยู่ตามหน่วยงานต่างๆ ก็เป็นโซนเป็นโซนให้เล่นพี่น้อง ไปเที่ยวหม่องอื่นก็ โอ้ย เงียบพี่น้อง เงียบ เงียบ บอกว่าเงียบนะ ไปสนุกสนานไปครึกครื้นกับพุ้นล่ะพี่น้อง ต่างจังหวัด แถวต่างจังหวัดครึกครื้นม่วน คันในกรุงเทพฯก็เป็นแถวสนามหลวง แถวถนนอิหยังล่ะ เพิ่นจัดพุ้นล่ะพี่น้อง เพิ่นจัดมันเป็นโซนเป็นโซนไป แม่นบ่ครับ นะ ส่วนที่เฮาอยู่ในพื้นที่นี่มันก็ส่ำนั่นล่ะพี่น้องนะ แต่ว่าคันอยากม่วนอยากยินก็กลับไปบ้านเฮาเนาะ ไปม่วนไปบ้านเฮา ไปเล่นไปเที่ยว ไปเห็นหน้าเห็นตากัน ปีละเทื่อสองเทื่อ <laughs> เอาพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ในเทศกาลสงกรานต์เนาะ ผู้ที่เดินทางกลับก็คาดว่ามื้ออื่นนี่ก็จะหลั่งไหลกลับมาแล้วล่ะพี่น้องเนาะ เริ่มหลั่งกลับขึ้นมาแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นคืนนี้ก็มีแล้วพี่น้องนะ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยเด้อพี่น้องนะ ขับรถขับลาก็ให้ระมัดระวังเนาะ ง่วงก็ให้แวะปั๊มน้ำมันหาพักผ่อนซะก่อน เพราะว่ามันเพลียอยู่เด้ มันเพลียอยู่เด้ แม่นบ่ <laughs> เพราะว่าบางเทศกาลน่ะมันนำมาหลายเนาะ แม่นบ่ล่ะ มันอาจจะมีอาการเพลีย อาการแห้ง อาการหยังอยู่ แม่นบ่ ก็ให้แวะพักซะก่อนเนาะ มาใจเย็นๆนะ ฮอดซ้าสามหัวมันขอใจฮอดจุดหมายปลายทางเนาะ เอา ก็ขอให้ทุกคนโชคดีพี่น้องเนาะ เอา สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่พี่น้อง พ้อกันใหม่